คนไม่แปรงฟันก็มันกินเนี่ยดีพี่ยุไม่ค่อยกินแต่ว่าเป็นรูแหละฟัน ต้องกินของเปรี้ยวมันจะรักษาฟัน
เอาเลย
อะไรหล่น
กินก่อนได้
หน้าตาแบบ
<laughs> กินจะหมดลูกแล้ว
อร่อยอ่ะ ดูหน้าตาดิอร่อยมาก
ไป
<laughs> ดูอร่อยมากหน้าตา อีกสักคำกัดดังกรวบ <laughs> เดี๋ยวนะ อร่อยปะลูก
วันนี้แดดดี
อะไร
อร่อย
ไม่ใหญ่
ของโปรดน้องโย
ดีไม่ดี
โอ้แทะเป็นอะไรเลยโอ้โหไหนโชว์ที่แทะเป็นไง จะหมดลูกแล้วครับผม
หมดลูก
หมดลูกกินเลยมีเยอะมีเต็มต้นเลย โอ้ยแม่เห็นหนูน้ำลายไหลแทน <laughs> มันกินแล้วจิ้มอะไรเลยอ่ะ
กิน
หนาวตกตูดละ หนาวด้วย
ไปหาอะไรกินอ่ะเยอะเลยอ่ะ
ฝนด้วย
น้องกินได้แล้ว ที่มือเนี่ย
ทำไมไม่ใหญ่เรียกว่าผลไม้หวาน
มันคือผลไม้เปรี้ยวไม่ใหญ่เขาหลอกหนูว่าหวานนะ ลองชิมดินะพี่ยุ ลองชิมดิ ไหน ยังไม่กัดเลยกัดทีกัดดีๆกัดเดี๋ยวกัดดิ
ไม่กล้า ไอ้โยโย่ไอ้กล้า
กัดแบบกัดก้วมเลย กัดเข้าไปเลยอ่ะกัดกับ เป็นไง
หนูจะถ่ายแม่ให้หนูอีกอ่ะ
เอาอีกเหรอ
กินไปเถอะลูกเพราะว่าหนูก็ขี้ไม่ออกด้วย
เอาอีกป่ะเดี๋ยวไปเด็ดให้
ยุล่ะ
ระบายท้องดิ
แล้วยุล่ะ
แทะเป็นไอ้นี่เลยแทะเป็นลูกอะไร
ยุ ก็รักษาฟันเหรอ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แทะเหลือแต่แกนกลาง
ยุรักษาฟันเหรอ
ใช่ นั่นเนี่ยกินแม่กาแฟนะเอาน้ำมันเข้าปากกระป๋อ แล้วได้เป็นนั่นไป จะบินซีช่วยได้รสชาติยุไม่ค่อยเอาอะไรเลย
ว่าแตงโมกับตะลิงปิง
อุ้ยอย่ามาพูดเล็กโมที่แม่ซื้อตั้ง60
อร่อยอะลูก อร่อยนะ สุดยอด
หนูกินจิ๊บเถอะ
ยอดเลย
ก็หนูระบายสี
ให้เต็มเท่าไหร่คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ให้กี่คะแนน
หมดแล้ว
โอ้โหหมดแล้วเอาอีกดีป่ะ เอาอีกปะ
ร้อยก็50
เอา
เอาโอเคเดี๋ยวไปเอาให้นะครับ
อันนี้ทิ้งเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลยไปเอาอันใหม่ เราไปเด็ดลูกใหม่กันนะจ๊ะเอาลูกเล็กลูกใหญ่
ใหญ่ กับเล็ก
ใหญ่เลย
ใหญ่กับเล็ก
เอาใหญ่กับเล็กก่อน เดี๋ยวแม่หา
เออขี่รถมานะ
ลูกใหญ่ๆก่อนนะ
แม่ไม่ได้เช็คออกเลยลูก
นี่อันนี้
อ้าวลูกกางเกงจะร่วงนี่ เกงไหนก็ไม่รู้จักยกให้ดีนะเวลาไปขึ้น
เปรี้ยว
มาแล้วเอา มาแล้วสองลูกเลยโอ้โห
ล้างก่อนเนาะ
ไม่ต้องล้างหรอกเช็ดได้มันบ้านเราไม่มีสารเคมีกินได้
เปรี้ยวเหมือนกันเลย
อย่าโอเค
ไม้